Een beetje koud, denk ik, hè?
Goed. <laughs>
ผมเขาสีบรอนซ์จะไปทำสีเมื่อไหร่นะ
ยังไม่รู้ว่าแกจะอัพสปาร์กเมื่อไหร่ไม่ได้ถามนะ
Wanneer je gaat naar kleuren maken. Kleuren voor de permanent, voor de uh, haar.
Kleur.
Ja.
Ja, heb je afspraken nog niet?
Afspraken voor de kleur.
Eh, in tegen nieuwjaar.
Ah, ah,
Ah, mm, nog, nog tijd
nog lang.
Ja, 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 ja.
genoeg.
Hm.
Beetje wachten.
Ja, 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 nee, nee.
Mm.
Want onze Letty gaan, die gaan dinsdag en ik dan niet, maar dan
Ah ja.
Ah.
verder nog, hè.
Je mag, uh, uw hand mag binnen ook, maar dat mag niet. Maar ja, ja, je kan
Aan de hand.
kleren aan. Ja.
Ah, oh.
<laughs> Dat kan ook wel.
Kleren aan.
<laughs> Ja. Mooi, hè?
Dat kan aan ook, maar dat.
Ja.
Als ze comfortabel zijn, maar soms een beetje te groot voor de kinderen, gewoon een beetje overnemen.
Hm. Hm. Ah, ja, ja. Hm, ja.
โอเค วันนี้ก็จะใส่ครีมของของนางเอามามันจะแรงมากไหม
หนูว่ามันมันไม่ได้แรงหรอกที่แต่ว่าเราต้องทิ้งใช้เวลานานหน่อยกว่าที่อย่างที่บอกแหละมันไม่แรงแต่ว่าเราต้องใช้เวลาให้ครีมมันทำงาน
อ่า อันนี้มันเออพวกนี้มันจะเกี่ยวกับที่ทำสีบ่อยๆเนาะ
จะ
ถ้ามันถ้ามันไม่ทำสี
ทำเคมีประจำอะค่ะ
ใช่ใช่ถ้าไม่งั้นกลัวว่ามันจะเสีย เพราะว่าเขาใส่ไปไม่นานแล้วมันก็จะแบบทุกทุกสามเดือนเขาก็จะไปใส่ใหม่เนาะ
อ่า อันนี้นานแล้วเออแม่ไม่ได้ยืดนานแล้วแต่แกทำสีประจำ
อืม ทำสีประจำถ้าสีประจำเนี่ยไอ้พวกไอ้พวกนี้มันดีกว่าดีกว่ากันเยอะเพราะว่าไม่แรงเท่ากับเอ่อตัวตัวอื่น
จ้ะ จ้ะ อ่าใช่แต่แล้วว่าต้องทิ้งไว้นานหน่อยเพราะว่ามันยังครีมมันต้องทำงานใช่ไหมถ้าเราล้างเร็วกลัวครีมมันจะ
อืม
มันจะไม่ทำงานเพราะว่ามันไม่มันไม่แรงอ่ะ
เดี๋ยวดูดูก่อนว่ามันจะออกมาไงแล้วของลูกสาวมันจะเป็นไงบ้าง
อือฮึ มันมันหน่อยนึงนิดนึงเพราะว่าหนูว่าล้างเร็วไปหน่อยเพราะครีมมันยังไม่ทำงานเพราะว่าช่วงปลายเขายืดมาก่อนข้างข้างโคนมันยังยังใหม่อยู่ต้องใช้ไว้ไว้ให้ครีมมันยังมาทำงานยังไม่
ของลูกสาว อืม อืม
แต่ปลายนะโอเคอยู่
อืม
เพราะว่าพี่ว่ามันอ่อนหนูก็เลยอ๋อเข้าใจว่าเออถ้าถ้าถ้าแรงว่าถ้าคือล้างเร็วไปนิดนึงเพราะว่าครีมมันอ่อนมันยังไม่ไม่ทำงานถึงแต่ตรงปลายมันเคยยืดมาแล้วมันก็ไม่เป็นไรไงแต่ข้างนี้มันจะ
เดี๋ยว อืมอืม ข้างในมันจะนั่น
ครีมมันยังไม่ได้ทำงานเต็มที่แล้วเราล้างเร็วไงหนูคิดว่านะเพราะครีมมันอ่อน
เออมันเออเออเออเป็นไปได้เป็นไปได้ Oké, we gaan naar Wasserhaar. De Wasserhaar is de andere kamer, was van niet van hier, want dat is apart uh, voor de wasser haar.
Hm. Ja.
Dus uh, ดีเนาะแม่เขาอยู่ใกล้ๆกันออกไปไหนก็สะดวกสบาย
ก็ไม่ค่อยได้นี่กันหรอกนานๆแบบต่างคนต่างอยู่มากกว่าแต่ว่า
Warm?
อืม
Nee, warm is wel warm. แกเจ็ดสิบเท่า
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามหรอแม่แม่พี่ก็ประมาณนั้นแหละ
เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามปีนั้น
เออรุ่นรุ่นเดียวกันนะคิดว่า แล้วก็ผมยาวแบบว่าแม่ของพี่นี่ผมร่วงไปหมดแล้วนะเหลือ วันนั้นเอ่อเพื่อนอันมาชื่ออะไรนะชื่อ
พี่ไม้พี่ไม้หนู
เออไม่ใช่ใช่ใช่ เขาบอกว่าเขาทำงานที่เดียวกับน้องอานเขาโอ้ยเหรอ <laughs> อยู่แกบอกแกอยู่ใกล้ๆแถวพี่เหรอ
นะใช่หนูก็บอกพี่ไม้แล้วถ้าเนี่ย
เออ
ถ้าพี่อยากตัดผมเพราะว่าแกบ่นอยากตัด
เออเออเออ
อยากตัดอยากทำบอกในแถวบ้านพี่อะใกล้ๆบ้านพี่แต่หนูไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะหนูเพราะว่าหนูก็ไม่รู้ว่าบ้านแกอยู่ตรงไหน
เออ เออ
ก็เลยบอกแกหนูก็เลยบอกถ้าพี่อยากตัดเนี่ยมันอยู่แถวบ้านพี่เองไม่ไกล
เออแกก็บอก
ลองไปดู
ไม่ไกลจากแกบอกว่าอยู่ใกล้ๆแถวอะไรนะ ร้านอ่า คารัสอะไรสักอย่างที่ของอ่ะ
ไปทาง โตโยต้าแถวนั้นน่ะ
เออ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 
เมื่อก่อนมันโรงงานมันอยู่แถวบ้านหนู ก็ขับไปนี่ก็ประมาณยี่สิบห้านาที
อืมของพี่ติ๊กอะที่มันเป็นร้านวิโลฟอะ
วิโรบวิโรบวิโรบอยู่แถวบ้านหนูเหมือนกันแต่อยู่ตรง อ๋ออยู่อะไรนะ
ที่กัมปันเฮาส์นั่นน่ะเหรอ
อยู่อาสคอตนี่อยู่ตรง
อ๋ออยู่ออสฟอร์ดเหมือนกันเหรอ
นี่อยู่ใกล้ๆแถวบ้านหนูนั่นแหละใกล้ๆแต่มันเขตอาสคอต
อ๋อ อ๋อเหรอ อันนั้นอ่าพี่รู้แต่ว่าอ่าที่กัมปันเฮาส์อีอีกอันหนึ่งเนาะร้านของวิโลฟ แล้วก็ ที่ที่อันหนึ่งก็ที่
แก๊ปนาบุญ
กัมปันเฮาส์มันอยู่อยู่อ่า
ไม่
ฮักเลยไปนิดหนึ่งอันนั้นอ่ะ ใช่ไหมมันเป็นโรงงานโรงงานใหญ่
อืม
โรงงานอีกโรงงานหนึ่งที่แบบว่าเขาทำวิโลฟ กับอ่า ร้านฝรั่งเนาะ มันมีคนบ้ายคือแบบเขาพูดไม่ได้นะ
อืม
แต่เขาพี่ความรู้สึกว่าเวลาพี่ทำผมให้แกนะแกมีความสุขมากเลยรู้สึกว่า
อ๋อ
รู้สึกว่าแกคุยเหมือนแบบทางสายตาเขานะ <laughs> แล้วแกดีใจเวลาพี่ทำไปเสร็จแล้วนะ
จ้าจ้า
<laughs> ความรู้สึกว่า ไอ้พวกคนที่คนที่เขาเป็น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 อะนะคือดีๆเป็นเป็นอะ
จ้าจ้า
ไอ้พวกนี้มันก็จะแบบมองทีแรกก็เขาก็จะมองในแง่ไม่ดี เขาพูดไม่ได้แต่ว่าผมเขาแบบสวยมากผมเขาเยอะมาก
อ่าฮะ
แล้วก็
นิสัยน่ารักดีอ่ะอ่า
น่ารัก ถึงเราคุยกันไม่ได้แต่ว่าความรู้สึกดีๆมันก็น่ารักแรกมาเขาไม่อยากให้จับหัวเลยนะร้านหนึ่งอะนะแกตอนเจอครั้งแรกเขาก็ความรู้สึกแบบมันขยะแขยงเรายังไงก็ไม่รู้
อาจจะ อืม
แบบนี้มันก็น่าเกลียดมากกับพวกพวกเนี้ยนะพวก
ใช่
ยังไม่เสร็จนะคะคุณแม่
อืม
ไอ้ขั้นตอนที่จะหนีบอีกแล้วกันใช่ไหมแต่
มันคนละฝั่ง
อ๋ออ๋อ
คนละที่ แต่บ้านหนูอยู่ห้าสิบนาทีไม่ถึงห้านาทีไง
อ๋อ
ตรงอำเภอบ้านหนูอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ แต่ว่าแถวนี้มันจะหายาก
อ๋อแถวนี้ไม่ค่อยมีอย่างว่า
ไม่มีเลยนู่นแหละไปไปก็ไปไอ้ที่ไหนอะที่
เพราะหนูชอบไปลิตเติ้ลมันมีผับมีอะไรแต่ออดี้มันมันไม่ค่อยมี
กำปันเฮา ที่กำปันเฮานู่น
อ่า
กำปันเฮาพี่ก็ขี้เกียจไป
แต่พี่ก็ไปออดี้อาร์ชกดเนี่ยนะ
เออใช่ใช่ใช่ ถ้าพี่ไป
เอ้ยเดี๋ยวเอา
เออน่ะแบตเตอร์คอม
เบตาคอน
แบตเตอร์คอมที่โรงเรียนของลูกลูกสาวเรียนอยู่ตอนตอนนั้นโรงเรียนใหญ่ๆเนี่ยน่ะ
อ๋อ
ใช่ลูกสาวเรียนไหมหรือไม่แน่ใจ โรงเรียนนั้นอ่ะ
อาร์ชกดนะลูกหนูเรียนอยู่
อ๋องั้นก็คนละที่แต่ว่าพี่ไปเนี่ยใกล้ๆเนี่ยคือ
เออ อ๋อ
โรงเรียนใหญ่ๆที่หนูผ่านมาไม่รู้ผ่านมาทางนั้นหรือเปล่า ที่แบตเตอร์คอมอ่ะ
อ๋ออ๋อ
พี่ก็มาทางนั้นโอ้อันนี้ ทำไมมันไปไปทางโน้นล่ะ
อืม จับให้มันมาทางนี้
เออแบ่งแยกเลย สีเนี่ยต่างกับเครื่องเออก็ว่าหายไปไหน อันนี้มันก็กล่องใหญ่เนาะ
อันนี้สองหัวแต่สำหรับแม่ก็น่าจะหมดแล้ว
ไม่หมดเพราะว่า
ยืดผมแต่ละข้างตอน ตอนนี้ก็จะลงครีมยืดผมต่อนะคะ ก็ดูต่อ คลิปต่อไปนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ